สวัสดีวัยรุ่นเมากาวทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel นะครับ วันนี้อยู่กับเกม Free Fire นะครับ วันนี้พี่บอมมีอะไรมาอัปเดตให้อย่างเช่นโค้ดเลยแน่ๆนะครับ ก็คลิปพี่บอมเป็นหลักๆก็คือโค้ดใช่ไหมครับ ก็ รีบตามเพื่อนๆมาดูนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปนี้พี่บอมน่าจะลงตอนเช้านะครับ ส่วนอัปเดตกิจกรรมอะไรใหม่เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้หลังจากคลิปนี้นะ คลิปนี้น่าจะลงประมาณหกโมงเช้าเลยนะครับ ยังไงก็ฝากดูกันแล้วก็ยังไงก็กดแชร์ให้พี่บอมหน่อยละกันนะครับ พี่บอมก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับทำไมถึงตั้งชื่อคลิปแบบนี้นะครับ ผมก็เอาโค้ดมาแจกอย่างเช่นโค้ดตัวละครนะครับ วันนี้ก็ที่พี่บอมลงก็คือโค้ดตัวละครอ่ะมันหมดแล้วนะครับใน ในซิมรีแท็กนะครับ เพราะว่ามันหมดเขตวันนี้ สิบหก นะของบูบล่านะครับ ผมก็ยังไม่ได้เลยนะครับ แต่ผมก็ซื้อไว้ละประมาณ สิบ โค้ดนะครับ ผมก็จะเอามาแจกทุกคนนะครับ มูลค่าประมาณ ห้าร้อย บาทนะครับสำหรับ สิบ โค้ดนี้นะครับ ก็ถือว่าแพงพอสมควรนะ ขนาดผมยังไม่มีเลยนะครับ ผมก็มีอยู่แล้ว เก้า กล่องนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ ทำการมีประมาณสัก สิบ กล่องนะครับ ผมจะน่าจะใส่เพิ่มอีกหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งโค้ดเนาะ แล้วก็เอามาแจกทุกคนอีก สี่ โค้ดนะครับ โอเคไหมอ่ะ ตามนี้นะครับ ผมมีอยู่ละ ห้า โค้ดตอนนี้นะครับ ตัวใหม่นะ แล้วก็มีโค้ดเป็นชุดนะครับ เป็นกล่องชุดแรนะ ที่ผมเคยเปิดให้ทุกคนดูเนาะนะครับ แล้วก็เป็นอะไรหลายๆอย่างนานานะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ เห็น intro ใหม่ไหมครับ ยังไงก็คอมเมนต์ได้นะครับ สวยไม่สวยนะครับ ผมก็ ฉลอง เจ็ดหมื่น subscribe subscribe ไม่ใช่ subscribe นะครับ เออ เจ็ดหมื่น ล่วงหน้าเลยนะครับ ก็สร้าง intro ใหม่นะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากๆครับ ยังไงเดี๋ยวก็ถึงเนาะ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้พี่บอมหน่อยละกันนะครับ ผมจะแจก เพชรนะครับ อ่า เยอะนะครับ ผมจะ แจกอย่างนี้นะครับ ทุกคน หกสิบแปด เพชร น่าจะประมาณ สามสิบ รางวัลนะครับ ทุกคนก็ตีไปเป็นเพชรประมาณ สามพัน เพชรนะครับ ที่ผมจะแจกนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ผมก็อย่าลืมนะครับ รอบนี้ สามสิบ คนน่ะ ยังไงหนึ่งในนั้นก็ต้องเป็นน้องนะครับ ยังไงก็คอมเมนต์ไว้เลย ผมจะสุ่มคลิปนี้เท่านั้นนะครับ ย้ำไว้เลยทุกคน ผมจะสุ่มแค่คลิปนี้เท่านั้นที่ผมกำลังจะลงที่ผมอัดไว้เนี่ยนะครับ ยังไงก็ฝากคอมเมนต์ไว้นะครับ เอาเอางี้นะครับ คอมเมนต์แค่ Facebook กับ ยู ไอ ดี พอนะครับ เพราะว่าผม เชื่อว่าทุกคนต้องกดแชร์ไปหน้า Facebook นะครับ ผมก็จะไปดูหน้า Facebook ของทุกคนนะครับ ใครแชร์เยอะก็มีโอกาสได้เยอะนะครับ บอกเลยว่าจริงๆนะครับ รอบนี้ผมจะแจกทั้งหมด สามสิบ คนนะครับ ครบ เจ็ดหมื่น ถือ ถือว่า ถือว่าแจกครบเลยนะครับ ถือว่าถ้าไม่ถึงนะครับ ผมก็จะแจกสิ้นเดือนนะฮะ ทีเดียวเลย สามสิบ คนนะครับ เพราะว่าเดือนหน้าพี่บอมไม่ว่างเลยนะฮะ ประมาณ สองถึงสาม เดือนนะ พี่บอมไม่ได้ลงคลิปนะครับ แต่พี่บอมมีคลิปที่พี่บอมดองไว้นะครับ อ่า ดองไว้แล้วก็มีโค้ดอัปเดตให้ทุกอาทิตย์นะครับ เพราะว่านี่พี่บอมให้น้องลงให้นะครับ แต่อาจจะไม่มีเสียงพี่นะครับ แต่ถ้าเป็นคลิป คลิปที่พี่บอมดองไว้จะมีเสียงพี่นะครับ ทุกคนก็ฝากมาดูหน่อยละกันนะครับ ผมต้องไป ฝึกนะครับนะเออนั่นแหละครับ ประมาณนั้นนะครับ ยังไม่บอกนะครับรอพี่บอมกลับมาก่อนพี่บอมจะทำ คิว แอนด์ เอ ให้พี่บอมสัญญานะครับก็จะทำ คิว แอนด์ เอ ให้ทุกคนถามว่าพี่บอมเป็นอะไรมาจากไหนอะไรยังไงนะครับก็อยากเปิดเผยให้ทุกคนได้ทราบได้รู้ถึงกันแล้วก็กลับมาครั้งหน้านะครับยังไงก็น่าจะเปิดกล้องหรือว่าไม่จะเปิดกล้องก่อนหรือว่ายังไงเนี่ยครับเปิดกล้อง cast เกมนี่แหละนะเปิดกล้องให้ดูนะครับว่าเฮ้ยเป็นหน้าตายังไงอะไรยังไงเนาะ cast เกมไปด้วยเล่นไปด้วยอ่าแรกๆอาจจะปิดหน้ากากนะครับผมทุกคนเนาะวันนี้อาจจะนอกเรื่องเยอะหรือว่าอาจจะยังไงเยอะนะครับเพราะว่าคลิปนี้ผมตั้งใจทำให้ทุกคนดูนะที่ผมพูดให้ฟังนี่แหละนะครับก็หลักๆเลยโค้ดนะครับ เยอะมากนะครับผมจะทำการส่งให้ทุกคนนะครับในเฟซนะครับสำหรับโค้ดนะแต่เพจทุกคนคอมเมนต์มานะครับผมจะส่งให้โดยการเติมให้อยู่แล้วนะครับอันนั้นนะก็คือผมจะสุ่มให้ตอนที่ผม เจ็ดหมื่น subscribe ถึงวันไหนถึงวันพรุ่งนี้ก็สุ่มให้พรุ่งนี้เลยนะครับผมพร้อมผมมีตอนนี้คือผมเก็บไว้ละส่วนนี้นะครับอ่ะผมให้ไปเลยทุกคนนะครับตอนนี้สามสิบคนนะครับสำหรับเพชรนะแล้วก็โค้ดผมก็มีอยู่ส่วนหนึ่งนะครับผมก็เตรียมไว้ละนะครับผมก็จะแจกในทีเดียวนะครับอืมประมาณสิ้นเดือนแต่ถ้าถึงก่อนผมก็จะแจกก่อนทุกคนโอเคไหมอ่ะผมก่อนแจกก่อนเลยนะครับให้ก่อนเลยนะครับถ้าทุกคนช่วยกันแชร์ให้ผมนะครับถ้าไม่มีใครแชร์ก็ไม่มีใครที่มาดูนะครับผมบอกเลยนะครับถ้าทุกคนช่วยกันหนึ่งแชร์เนี่ยก็มีคนดูเยอะนะครับอืมช่วยกันแชร์ให้พี่บอมหน่อยละกันนะครับผมขอให้คนละหนึ่งแชร์ก็พอนะครับแล้วก็คอมเมนต์ ยู ไอ ดี แล้วก็ชื่อ Facebook เนาะยังไงก็ขอบคุณมากๆครับยิ่งแชร์ยิ่งได้เยอะนะครับอืมแล้วก็พี่บอมก็ต้องขอบคุณที่ทุกคนแบบว่าอยู่กับพี่บอมมาเนิ่นนานนะครับเล่นเกม Free Fire มาราวๆเกือบแปดเดือนนะครับที่เล่นจริงๆนะเจ็ดเดือนแปดเดือนนี่แหละนะครับยังไงก็โอ้โหนานพอสมควรนะก็ได้มา เล่นเกม Free Fire นะครับยังไงก็ดีใจมากนะเกม Free Fire นี่ทำให้พี่บอมติดเหมือนกันนะก็สวยรวมแล้วก็ เอาเรื่องจริงนะฮะกินตังไปก็เยอะนะครับ <laughs> เดี๋ยวยังไงจะบอกแล้วกันว่าพี่บอมเติมไปกี่บาทอะไรยังไงนะสำหรับพี่บอมก็ไม่มีอะไรมากนะผมไม่อยากจะโชว์อะไรหรอกนะครับก็มาให้ดูเฉยๆนะครับว่าผมมีอะไรบ้างเนาะให้ทุกคนได้ดูได้เห็นกันนะครับก็ หลักๆที่ผมภูมิใจอ่ะก็คือที่ผมสุ่มได้ลูกซองอ่า อีโว นี่แหละนะครับผมผมภูมิใจสุดแล้วนะครับ นะครับภูมิใจยิ่งกว่าอันอื่นนะครับก็ นั่นแหละนะครับเป็นพิมพ์เขียวเนาะทุกคนก็รู้ๆกันอยู่นะครับไอ้สำหรับลูกซองเนี่ยว่ามัน มันมีค่านะครับเออแล้วมันก็แรงจริงนะครับสองบอกนี่แหละนะผมชอบนะครับตามนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะบอกนะครับว่าผมหมดเท่าไหร่ถ้าตรงถ้าเต้นอะไรผมมีหมดนะครับแล้วก็ อ่าสิทธิ์ขั้นสูงใช่ไหมที่ทุกคนแบบว่าอยากรู้อ่ะผมเติมผมมีทุกซีซั่นเลยอะไรอย่างนี้นะครับก็เลเวลหกสิบห้านะในเวลา เจ็ดเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนที่ผมเล่นมาก็ ประมาณนี้นะครับคนกดไลค์สองพันยี่สิบหกก็คือพี่บอมเองนะครับตรงนี้เนาะ แรงไม่ต้องซีนะครับเพราะผมแดงอยู่แล้วนะครับตามนี้นะครับทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากนะพี่บอมมีความสุขมากนะครับที่ได้ทำคลิป Free Fire นะครับแล้วก็ได้รู้จักกับทุกคนที่ผ่านมานะครับผมก็ไม่รู้จะขอบคุณยังไงขอบคุณจริงๆนะครับไม่มีทุกคนในวันนี้ก็ไม่มีพี่บอมในวันนี้เออพูดงงๆแล้วแหละกลับกันแล้วนะครับยังไงก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะครับพี่บอมมีไม่มีอะไรตอบแทนหรอกก็มีเพชรมีอะไรให้นี่แหละนะครับช่องพี่บอมก็หลักๆก็แจกเนาะอ่านะครับพี่บอมจริงๆไม่ได้อยากแจกอะไรเยอะหรอกนะครับยังไงก็อยากให้ทุกคนมาดูแล้วก็มีความสุขอย่างเงี้ยครับอืมไม่อยากให้แบบว่าเฮ้ยเอ่อทำไมผมไม่ได้อะไรเงี้ยผมก็พี่บอมไปอ่านคอมเมนต์พี่บอมก็รู้สึกแย่นะเฮ้ยทำไมน้องไม่ได้อะผมผมทำทำทำการสุ่มให้ไงผมก็อยากให้ทุกคนแหละนะครับแต่ผมให้ไม่ได้เฉยๆแค่แค่นั้นเองนะครับผมเนาะถ้าผมให้ได้ทุกคนผมให้ทุกคนแหละนะครับเออนะครับผมให้ไม่ได้ทุกคนหรอกนะครับผมก็ทำการสุ่มเนาะทำตามตามกติกานะครับใครที่บอก มากนะที่ผมทำได้ขนาดนี้นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับที่คอยติดตามคอยรับชมคอยติดชมพี่บอมมานะครับยังไงก็ขอบคุณจริงๆนะครับยังไงก็เดี๋ยวจะทำคลิป คิว แอนด์ เอ ให้เนาะยังไงก็รอก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้พี่บอมก็ขอฉลองล่วงหน้าก่อนแล้วกันนะครับ เจ็ดหมื่น ยังไงเดี๋ยวก็ถึงนะครับยังไงก็ถึงนะพี่บอมมั่นใจนะครับยังไงก็ขอบคุณมากๆครับที่คอยรับชมผมมาจนถึงตอนนี้นะครับวันนี้ก็ที่ผมเอาโค้ดอะไรขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยก็คือหน้าปกเนี่ยก็คือแบบว่าลูกซองอะไรบ้างเลย skin SCAR อะไรบ้างเนี่ยเยอะแยะเนี่ยก็ ไม่ได้เวอร์นะครับผมก็มีอยู่บางส่วนแหละนะครับยังไงก็จะบอกแล้วกันวันนี้ผิดพลาดอะไรประการไหนก็ขออภัยด้วยแล้วกันเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณมากๆผิดพลาดอะไรประการไหนก็ขออภัยด้วยเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ